โอเค
อะไรพูดสิ
สวัสดีครับ
โอเคยังไม่ได้อัด
โอเค สวัสดีผู้ชมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน คนด้วยครับ
มีอยู่คนมีอยู่พันเจ็ดคนไม่สิ
<laughs>
กูเข้า เนี่ย
Welcome to the Escape Simulator. Your simulator will begin shortly. อะไรอ่ะ เดินจะใช้ลูกศรก็ได้ หรือว่าจะใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ได้
โอเคอ่ะ you can ลาก
อ่า กด
object
คลิกซ้ายค้าง
เออ
แล้วตัว C คืออะไรนะ
แล้วก็ C ดักดาว
ดักดาวคืออะไรวะ เป็ด เป็ดลงใช่ไหม
กูว่ามันคือย่อเฉยๆแหละเพื่อน
เออ
เออมันหรือ control นะย่อ
เออ C หรือ Control ย่อสินะ
แล้วบอกให้กดปุ่มสีแดงใต้โต๊ะมึง
เออ ใช่ แล้วก็ให้หยิบกุญแจ
เออ
มาขันกล่อง
อ่ะไข่
เปิดกล่องออกมา เจอชิ้นส่วน
สามชิ้น
อืม
อะไรอ่ะกดคลิกซ้ายลากไปคลิกขวาคืออะไรวะ
อ๋อ มันไอ้นี่เฉยแบบสลับของได้
อ๋อเหรอ
ใช่ เมาส์กลางสลับของไปมา
อ๋อแล้วนี่เรากดเลขแล้วก็เอามาใส่ไง
ใช่ แล้วก็ของมาใส่
ทำไมเกมมันง่ายจังกับมึงฮะ
นี่มัน tutorial มึง ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเล่นไม่เป็น มันกลัวเราเล่นไม่เป็นมึง
โอ้ยหลังเราไง
มันจะ มันจะสื่อแบบว่า ถ้าเป็นรูปแบบเดียวกันแต่คนละสีอะมันจะซ้อนกันได้นะ เออ
แล้วอันนี้
อะไรอ่ะ ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านคือเหี้ยอะไร
เออไม่รู้ว่าต้องดูด้านซ้ายมั้ง
ต้องกด spacebar สำรวจของ คลิกที่ประตู เฮ้ย
ทำยังไงอะสอนกูด้วยดิ
มันจะมี มึงเห็นอีลิ้นชักเล็กๆสีฟ้าๆป่ะ
เออ เออทำยังไงกับมันอะ
กด กด spacebar ก่อนแล้วเราจะสำรวจหมุนๆมันได้อะ
เออแล้วก็หมุนไปแล้วด้านหลังเหรอ
ไม่ไปที่ประตูข้างหน้า เปิดให้มันมีประตูออกมาก่อน
อ่า
ให้ดีประตูออกมาปุ๊บ แล้วเราก็เอาอีเกลียวข้างในออกมา แล้วก็เอามาใส่ข้างหลัง
ดึงประตูยังไงวะ
กดอะ กดลากลงมา กดลากเปิด
อ๋อ กดคลิกทีหนึ่งแล้วก็มีเกลียวใช่ไหมแล้วเอามาใส่ข้างหลังเหรอ
เออ ใช่ ใช่ เอาเกลียวมาใส่ข้างหลัง
ขันแล้วก็ได้สองสี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่
ขันไงวะ
อ้าวก็แค่เอามันไปใส่ไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็
คลิกใส่อ่ะแล้วก็กดหมุนไม่ได้เหรอ
ทำไมกูคลิกใส่ไม่ได้
คลิกซ้ายได้ปะไม่ได้เหรอนะ
ไม่ได้กูคลิกไปหมุนมาหลังเกลียวแล้วแล้วกดคลิกซ้ายมันก็ไม่ใส่เกลียวให้กูอะ
แล้วก็ใส่รหัสไปเลยสองเจ็ดสี่
อ๋อ อ๋อมันต้องลากลากมา
โอเคจ้ะ
ลากของที่เรามีอยู่มาได้สองเจ็ดสี่เหมือนกัน
เฮ้ยเขาบอกว่าให้รอผู้เล่นอีกคนหนึ่งยังทำไม่เสร็จ
แบบเนงฉันเพิ่งควบคุมเป็นนะรอฉันหน่อยสิเธอ
โอ้ง่ายเหรอ
ใช่
อ้าว
ทำไมตัวมันเรืองแสงอย่างนั้นนะ
เออมึงก็เหมือนกันแหละ
เอ๊ะหรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนตัวที่อื่นวะ
ช่วยด้วยกูออกไม่ได้
เนี่ยเราต้องหาวิธีเราต้องหากุญแจมึง
นี่ไงกระดาษมีคำใบ้
เนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลย อะไรอะคำใบ้อะไรอะ
เออเดี๋ยวนะเอามึงดูได้ปะ
อะไร
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหน ไหนวะมันหยิบไปแล้ว
เดี๋ยว เขาเขียนว่ามันมีเอ่อ เกลียวอยู่ใต้หมอน
มีอะไรอยู่ใต้ผ้าห่ม
ใต้ใต้หมอนอะหมอนอะ
ใต้หมอนอ่ะเอาออกมา
นี่ไง
เออ
แล้วก็เอาไปไขประตู
เอ๊ย
ใส่ไหนนะ
ยัง ไม่น่านะเราต้องหาอะไรที่มันไขได้
อ่ะกู
เปิดลิ้นชักสิมีไหม
มีแต่สีแดง
อันนี้ล่ะ ไม่มี ลิ้นชักนี้ล่ะ มีแต่ดินสอสี
โอ้ย กูเจออะไรอะคอลเลกชันอะไรไม่รู้อะ
อะไรอะ
ไม่รู้ว่ามึง achievement ขึ้นปะ
ขึ้นขึ้น
มันคืออะไรก็ไม่รู้มันเป็นของสะสมใน Steam มั้ง
อืม
อืม
อืม achievement
ลองโฮคลิกเมาส์ซ้ายและลาก item ไว้ อะไรวะ ไว้ข้างหลัง นี่เหรอ โยนบอล
ลูกโลกลูกโลกก็ไม่มีอะไร
เอ้ย มึงโยนบอลสิได้ achievement กด
ฮะเหรอ
เนี่ยบอลที่เตียงอะนะ
อ๋อมันที่เตียง
เออ
โยนไงอะ
กดคลิกค้างแล้วก็โยนไป
ฟิว ไม่เห็นได้เลย
อ้าว
ทำไมกันทำไมกูไม่ได้ล่ะไม่โยนใส่มึงหรือเปล่า
เมื่อกี้กูโยนใส่เตียงอะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
คืออะไรวะฟิล
แบบ achievement ไงโยนแบบโยนบาสเข้าห่วงอะอะไรอย่างงี้
เราต้องเอาไปข้างนอกอ้าวกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย file secret token
หึ
ดูพยายามดูข้างบนไว้อะอ้าวกูเจออีกแล้ว
มันบอก Found secret look around ทีนี้ล่ะโคมไฟมีอะไรไหมไม่มี วางไว้ที่เดิม
อืม มึงกูเดี๋ยวนะ อ๋อ space item เพื่อตรวจสอบเหมือนห้องมันห้องสอนเราอยู่ปะ
ใช่ ใช่มันกำลังสอนอยู่ห้องสอนอยู่ตอนเนี้ย
แล้วทำไมเราต้องไปตัวลดแสงด้วยวะมึง
มันเราว่ามันเปลี่ยนตัวได้เว้ยแต่เราไม่ได้เปลี่ยนกันเฉย
หรอ เอ่อ
เป็นคำใบ้ต่อไป
ไหนอะ
มากดขอคำใบ้ได้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆอะ
อ๋อ อะไรอะ
กดคลิกซ้ายมาดูกัน
เอารถ มาวางอยู่ที่เก๊ะเนี่ยเหรอ ใช่เหรอหรือว่าเอาหยิบรถออกไปอ่ะ
หยิบรถออกมาหรือเปล่า
อ๋อ โทเค็นฟิวเก็บไปเก็บได้ปะ
ไหนรถรถมาสิ
น่ะ ที่ที่อยู่เนี่ยฟิว มันอยู่บนพื้นนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
อ่า
มันสะสมไปกี่อันแล้ววะ อ่ะกดต่อได้ปะ
ก็ต่อนะอ่า
เอา
ไอ้นี่ไง
ไอ้นั่นไง
มีลานอยู่
เออเอาไข่ลานตูดรถ แล้วลานอยู่ไหนอะ
เออขันลานอยู่ลานอยู่กับกู
อ๋อเออไข่
นี่มึงใจอยู่ข้างในเจอแล้วกุญแจแล้วก็เอามาขันนี่ใช่ไหม
เออ อ๋อก็ไปเถอะ โอ้ง่ายจังเลยอ่ะยา
อ้าว โอ้โห
กู
ว้าว
กูเต้นด้วยเหรอ
ใช่มันธีมชุด
นายเล่นตัว นายเล่นตัวผู้หญิงเหรอ
ไม่นั่นตัวผู้ชาย
เอาเหรอเดี๋ยวกูเล่นตัวผู้หญิง
เดี๋ยวจะให้ตัวผู้หญิง
เอาเอาเอาเป็นผู้หญิงก็ได้อะ
อ่ะกูเป็นผู้หญิงก็ได้
ขอแบบ จัดจ้านแซ่บๆเหรอคะ
เออ
นักสืบต้องมีผู้ช่วยที่แบบสวยนมเด้งดึงดัง
เออ ได้เลยค่ะเราจะพยายามนะคะ
โอเค ไหนขอดูตัวหน่อย หัวเราะอะไรวะ
นี่ ไง
Oh my gosh นี่มันโคตร คุณครู
<chuckles>
อืม
เนี่ยเนื้อผมขาวมาเลยเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงเลยแบบเหมียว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 
เออเออจ้ะจ้ะ
<chuckles>
อ่า ฟิลมันมีเวลาอยู่ข้างบนที่จะได้ถ้วย
เออ ใช่เวลาสิบห้านาที
โอเค อันนี้เหมือนอันนี้อ่ะด้านขวาเหมือนรหัสเลยอ่ะเพื่อเอากุญแจออก
ก่อนอื่น เออว่ะ มันเป็นรหัส
เราต้องหารหัส
อัน อันนี้เป็นคำใบ้
อ่ะกดมา
ถ้าอยาก
ต้องกดได้ป่าวะ
กดได้
ถ้ากด เออลองกดดิ
ไม่กดได้ก็กดได้ ยังไม่กดอยู่ยังไม่กดยังยังไม่เข้าตาจน
อ่าโอเคกูหารอบๆกันแล้วกัน ในนี้มีกล่องกล่องมีลูกกุญแจจ้า
เออ อ้าวเอ้ยกูเปิดกระเป๋าได้กระเป๋าของเต็มเลย
อุ๊ย เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ในกระเป๋ามีอะไรอ่ะ
ในกระเป๋ามีของเต็มเลย แต่กูเอาออกมาหมดแล้ว มีหนังสือด้วย
อี อีจิปโลจีศูนย์สอง
กูมีอียิปต์โลอียิปโลจีหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มันเปิดช่องนี้ได้อะฮะ
เอาไว้ อะไรอ่ะ มันเป็นพวกคำใบ้เนี่ยแหละ ไหนมึงเก็บศูนย์สองขึ้นมาอ่านสิ
มันอ่านได้ด้วยเหรอ
ได้กด spacebar อ่ะ
เปิดอ่านเนาะเปิดยังไงอะ
เออ กดคลิกซ้ายเปิดอ่ะ spacebar ตรวจสอบแล้วคลิกซ้ายมา
ชิ กูเก่งมาก อียิปต์แล้วมึงนะกูขอ
อี ตัวเลขอียิปต์
เออ
เออ
Dictionary อันนี้คือตา ด้วงน้ำผึ้ง คิงคืออะไรวะสามมั้ง Darkness ความมืดแมว อ่า มันเหมือนว่ามันเป็นไอ้นั่นวะ แบบประมาณว่าวิธีอ่านเออ
ใช่ไอ้นี่ไงมันกูมีที่ปัดฝุ่นปัดฝุ่นออก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำดีทำดี
เปิดซิ
เออ
เปิดได้ไหม
มันต้องใช้กุญแจฟิล
หรือต้องมีกุญแจก่อนนะ
มีกุญแจ
ใช่มีกุญแจ
มึงเอาของออกวางไงวะอ๋อคีย์ของอ่ะวางหนังสืออีกอันอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่กับกู
เออขอลองอ่านบ้างดิ
อ่ะ ลองไปอ่านดู
มึงลองอ่านนั้นดู อันนี้เลขเหรอ
เออนั่นเลขอันนี้ตัวอักษรสินะ
น่าจะเป็นวิธีอ่านอะไรบางอย่างแต่เราเรายังไม่เรายังไม่เจออ่ะ
ใช่
เอาหนังสือวางไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะวางไว้ก่อน ไว้ก่อน อ่ะแล้วกูก็มีแว่นขยายมีอีนี่แล้วก็อีนี่แล้วก็อีนี่
กระเป๋า มึงเก็บอะไรมาเยอะจังวะบริก อิฐที่แตกกันเหรอ
อืม เอ๊ะมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนใส่อะไรก็ได้
เนี่ยมึงเห็นที่ประตูปะมันเหมือนใส่อะไรได้เลยอะ
ใช่น่าจะเป็นกุญแจเปิดประตูนั่นแหละ
แล้วมันมีสามบานมึง ว่าแต่ดีทำอะไรได้วะ
ลองดู เอ๊ะมันมีอะไรอยู่ข้างใต้นี้ด้วยสัญลักษณ์อะมึง
สเออที่รูปปั้นก็มีสัญลักษณ์ว่ะ
ใช่นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย
สัญลักษณ์ตาเออกูจำได้ว่าอันนี้มันเหมือนคำว่าตา ในอียิปต์เล่มฟ้าอะ
ใช่มันแปลว่า I
อายแล้ว เรามีอาบอกอย่างอื่นอีกปะ
ตรงกลางมันเป็น ดับเบิลยู เจ เจ
เอาเอากูเปิดดูพร้อมมึงได้เลยวะ
เอ้ย เอ้ยเปิดดูของกูได้เลย อืม
อืม ดับเบิลยู เจ เจ หรอติดไว้ก่อนละกัน
W เออเดี๋ยวก่อน
ต้องหารหัสสินะอืม หายปะ เอ็ม ที ว่างเปล่า มีที่ขุดด้วยวะมึงกูว่าเราต้องใช้ที่ขุดวะ
ใช่น่าจะต้องใช้เอาไม้ออกมาสิ
มีน้ำ มีที่ขุด
นี่เอามากรอกน้ำหรือเปล่า
อ๋อ ได้ปะ
กรอกไงวะ
<laughs> กูก็ไม่รู้ว่าเปิด
ต้องเปิดฝาก่อนเออก็ว่าอยู่ทำไมน้ำไม่เข้า
อ๋อ อ่ะกรอก
อ่ะกรอกมาเออแล้วไปไหนต่อล่ะ
รดน้ำต้นไม้ข้างบนมั้ง
รดน้ำต้นไม้เหรอ
เอ้ามันโยกต้นไม้โยกไอ้นี้ได้ด้วยเหรอ
เอ้ย เอ้า
หึ อะไร
เปล่าแค่ว่าในไหมันใส่ของได้ ไหเนี้ย
โอเค
ปัดฝุ่นตรงนี้ก่อนหรือเปล่ามันมีใบไม้อยู่
อืมฝากด้วยนะรูปปั้นก็มีสัญลักษณ์อันนี้ ขอเปิดดูก่อนนะ
อือฮึ
สัญลักษณ์อันนี้มันแปลว่า darkness ความมืดอ๋ออะ บางทีอาจจะต้องเอารูปปั้นนี้ไปใส่ในที่มืดนั่นมั้ง
เอ้ยลองดู
อ่ะใส่ อุ้ย
เฮ้ยว้าว
อ่ะได้เป็นสีทอง
สุดยอดไปเลย
แล้วได้คำว่าแม่น้ำ คำว่าแม่น้ำเปิดก่อน
ใส่น้ำเหรอ
แม่น้ำ เอ็ม ดับเบิลยู แปลว่า water อ่ะเอารูปปั้นไปจุ่มน้ำแล้วกันอ่ะ
ลองจุ่มน้ำสิ เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
ว้าว
ดูดิ คืออะไรอ่ะ
Complete Puzzle คืออะไร
เอ้า
ได้เป็นนี่ชิ้นส่วนอย่างนี้เหรอ
เออเออใส่ประตูหรือเปล่ามึง
ไม่ได้มันยังใส่ไม่ได้มึง
เอ้า ขอดูบ้างดิ
มันมีกูมีสองส่วนกูมีส่วนนี้อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อต้องต่อกันเหรอ
เอ๊ะต่อเป็นพีระมิดหรือเปล่าเนี่ย
เออเออ
มันพอดีกับตรงนี้เลยนะ
อ่ะ
มันต้องหาอีกส่วนหนึ่งแล้วแหละ
พอดีกับไอ้ที่หน้าประตูเหรอ
ใช่ในนี้มีอยู่ในไหนี้มี
ในไหเนี้ยเหรอ
ใช่ต้องทุบหรือเปล่าทุบยังไง
อ่ะลองอันนี้ดิ กูคงคิดตื้นไปสินะเอาลองเอาแผ่นไม้มาทับกันไหมเดี๋ยวกูจะทับแผ่นไม้ล้มให้
อืมลองดู
เออ อ่ะ
เฮ้ยยังไงได้แล้ว
อ่ะมึงต่อดิ เอาไปดีมาต่ออยู่ข้างบนอันหนึ่งอ่ะ
ปึ๊บ อืม นี่ต่อแล้วก็สามเหลี่ยมที่มึงได้อะ
อ๋อนี่คือต่อแล้วเหรอ
ใช่ใช่นี่ต่อแล้วนี่นี่ต่อนี่ต่อนี่ตรงกลางนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว
ได้ไหม
เอิ่ม ก็กูกูก็เห็นมีอยู่แค่อันเดียวอะ
เออถือแล้วก็วางกันได้ไหมวางทับคลิกซ้ายไป
วางทับคลิกซ้าย อ่ะ
คลิกซ้ายใส่สามเหลี่ยมเนี่ยได้ไหม
นี่ไง ไม่ใช่เหรอ
อืมมันยังไม่ได้วางอยู่ในตัวมือเลย
อ้าวกูกูกูวางไปแล้วอ่ะเนี่ยอันเนี้ยแหละที่อยู่บนเนี้ย อ่ะ
ไม่ใช่เนอะยังไม่ได้วาง
ไม่ไม่มีในตัวแล้วอ่ะมึง
อ้าวเมื่อกี้เห็นถือในมืออยู่
นั่นแหละที่ที่กูวางไว้อ่ะเออ
อ๋อ อยู่ข้างล่าง หรือว่ามันยังไม่ใช่ชิ้นส่วนมันนี่ไงมันยังหาอีกส่วนหนึ่งอยู่
ต้องมีอีกส่วนเนาะอ่ะในไหมีป้าเอามาทุบให้หมดดิ
ได้ ทุบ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 ไอ้ทุบนั้น ไม่ได้หรือเปล่า
อันนี้ถังขยะที่เออว่าเออว่า อ่ะ
เนี่ยเออ
เชี่ยทำลายข้าวของนี่
เตะ <chuckles>
มีปะไม่มีแล้วเหรอ
สามเหลี่ยมอันเล็กๆหาก็
ทุบอี ทุบไม่ได้ ทุบอืมตรงนี้ก็ทุบไม่ได้ อ๋อมึงเจอเหรียญอีกแล้ว
ใช่
เหรียญนั่นจะเป็นไอ้นั่นเฉยๆมั้ง
ให้เก็บเฉยๆแหละคิดว่า
อ๋ออันนี้ฝาขวดน้ำ แว่นขยายเหรอ ไอ้ของพวกนี้น่าจะต้องเปิดมั้ง ขุด อันนี้มันที่เอาไว้ฉาบปูนปะ
ใช่ เราเรายังไม่ได้ใช้เครื่องมืออันนั้นใช่ไหมกับแว่นขยาย
อืม กระเป๋ากระเป๋านี่มันเหมือนเปิดได้เลยอะเปิดได้แล้วเหรอ
เปิดไปแล้วไงกูเปิดไปแล้วเอาพวกข้างในออกมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อไม่มีอะไร
เอ้า กูได้ชิ้นส่วนไหมาเหรอ ไม่ใช่นี่นะแว่นขยายไว้ทำอะไร
ไอ้สามเหลี่ยมอยู่ไหนอะต่อเสร็จแล้วใช่ปะ
ใช่สามเหลี่ยมต่อไปแล้วอยู่ข้างบนเนี่ยเราต้องหาสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่ง
อ๋อวางข้างบนแล้วกูไม่เห็นนี่ว่าเอาวางไว้ที่พื้นแล้วกัน โอ้มันเล็กจังวะวางที่พื้นเนี่ย
วางไว้ข้างบนเหมือนเดิมว่าน่าจะดีแล้วแหละ
มันเล็กมากอะมึง โอ้ แม่งโคตรเล็กเลย
เออ เก็บไว้ในตัวเหรอ
ไม่ไม่ในตัวกูก็ไม่ได้เก็บ
เอาเขาวางไปไหนแล้ว
ไว้ข้างบนนั่นแหละอ่ะกูเก็บไว้ข้างบนก็ได้ไอ้เก็บไว้ในตัวก็ได้ที่มึงยังมีอีกปะไม่มีแล้วใช่ปะ
ไม่ยังว่างอยู่ที่ในตัวกูอะ
โอเคเดี๋ยวกูเก็บอันนี้ไว้เองไม่เป็นไร ข้างใต้แผ่นสามเหลี่ยมมันเป็นรูปแมรูปความมืดเออ อ่ะกูลองไปใส่ก่อน
อ่าอ่า
เอา
ใส่ได้ไหม
ก็ใส่ได้แหละแต่มัน
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
เออแสดงว่าไม่ได้
พีระมิดพาร์ท
เอา
มึงเอาออกมาใช่ปะ
อืม
เก็บไว้ในตัวก็ได้เดี๋ยวหาไปเจอ
มันบั๊กนี่หว่า
อืม
ใช่มันบั๊กเพราะตอนแรกกูเห็นมันอันใหญ่ปกติ อันนี้เห็นอันเล็กเท่ากับของมึงแหละ
โถเอ้ย ไม่มีอะไรที่มันพอจะเป็นปริศนาอีกแล้วหรอวะ กูอ่านอันนี้ดิ อียิปต์อียิปต์ไท number หนึ่งสิบ ร้อยเคยเสียรักแบบนี้ที่ไหนไหมวะ
นี่หรือเปล่า
ที่ไหน
เอาเอาขยะมาใส่เนี่ยในไหอ่ะ กูกำลังหาเก็บขยะมาใส่อยู่
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้กูเห็น
มันมันแค่การเราลกเฉยๆปะ
เหรอ
กูก็ไม่แน่ใจวะ กูขออ่านไปสิ อืม ขีดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อืม อันนี้คือร้อยสอง อันนี้คือหนึ่งสิบสองศูนย์ห้า เอออ่ะ อันนี้สิบร้อยมันเป็นตัวเลขต้องหาสัญลักษณ์อันนี้สินะ แต่ว่าสัญลักษณ์อันนี้มัน อ๋อนี่หรอบนกล่องนี่คือสัญลักษณ์เหรอ
ตัวเลขอะดิเออใช่มันเป็นตัวเลข เราต้องอ่านหนังสือตัวเลขแล้วมาแปล
อ่ะ อันแรกหนึ่งพันปะ
อืมไหนวะหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ
เออเออเอาหนึ่งจุดนี่ว่าเออ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แล้วต่อมาก็เป็นน้ำอันที่สอง อันที่สองเป็นน้ำกับหมุนหมุน น้ำกับหมุนหมุน ชิบหาย
สามร้อยเหรอ มันมีขีดขีดขีดด้วยนะมันเป็นหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
คืออะไรสามขีดกับหมุนหมุน
ใช่หมุนหมุน
สาม สามกับสามร้อยเหรอหนึ่ง สามนี้เหรอ
อ๋อมันมีวิธีนี่อยู่นี่นะวิธีนับอ่ะ
นี่ไง
เออวิธีนับ <chuckles>
วิธีนับเหรอกูก็ยังไม่เข้าใจว่าอันละอันนี้จะอ่านว่ายังไง ไอฟิลปิงคือปิงเกตคืออะไรอ่ะ
อ๋อ กดไอ้นี่กด ultimate มันแบบว่าดูตรงนี้สิอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ โอเค
อ่า
กูงงว่ะ กูงงวิธีอ่านนิดนึง
กูอาจจะเริ่มเข้าใจแล้ว
เหรอ
ใช่ มันต้องเอามารวมกันหมดเลยหรือเปล่า
โอเคงั้นก็จำเสร็จแล้วให้ได้หมด
ถ้าสมมติเนี่ย
อ่า
อีหมุนหมุนเนี่ยเท่ากับหนึ่ง
อืม
อีขีดสองขีด
คือเท่ากับสองเหรอ
เอ๊ะ ขีดสองขีดก็เท่ากับสองแล้วก็เท่ากับหนึ่งร้อยสองแล้วทำไมเท่ากับหนึ่งร้อยสองนั้นหนึ่งขีดขีดเท่ากับสอง เออ
เพราะว่า
แล้วถ้าเกิด
นับแยกก่อนมั้งไอเนี่ยร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้วอันนี้สองก็กลายเป็นร้อยสอง
เออ
ถ้ามาต่อกันอย่างนี้แต่อันนี้ถ้าเกิดมันอยู่ด้านบนกับนี้อยู่ด้านล่าง
ใช่แล้วอันเนี้ย กูงงอันนี้อยู่ มันก็
อันนี้มันเป็นร้อย
มันก็หนึ่ง
แต่อันนี้เป็นสามแต่ทำไมถึงได้พัน
พันสอง
ห้าเออต้องหาตรงนี้ก่อนปะ หาคำตอบตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นี่ ใช่
กูออกไปดูหน้ากล่องหน่อยดิ
อันนี้เท่ากับหนึ่งร้อย
อ่ะเอาหนังสือไปก่อนแล้วกันหน้ากล่อง
อ่า
กล่อง
ต้องดูวิธีอ่านให้เข้าใจก่อน
อ๋อเพราะกุญแจนี่เอาไว้เปิดกล่องมึง
ใช่
กูเพิ่งเก็ต โถเออ
ทำไมมัน
อืม
หนึ่งพัน
แล้วกูยิ่งเก่งคณิตอยู่ด้วย
สองร้อยอ๋อ โอเค
อืม
กูนับเป็นแล้ว
อ่ะอธิบายสิ
ก็คืออีเนี่ยมันมีหยดหมุนหมุนเนี่ยสองอันใช่ป่ะ
อืม อืม
มันเป็นหนึ่งร้อยมีสองอันก็เท่ากับสองร้อย
โอเค
แล้วก็อีขีดขีดเนี่ยมันมีสองขีดกับสามขีดก็กลายเป็นห้าเฉยๆ
อ๋อบวกกัน
ส่วนอีเนี่ยเท่ากับหนึ่งพัน
อ๋อเหรอ
เออแล้วเราต้องมาแปลค่าอีรูปปั้นข้างหน้าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่
โอเคอันแรกคือหนึ่งจุดศูนย์
ตัวหนึ่งนะเท่ากับว่าเรามันมีรูปอะไรบ้าง
อ่ะ เดี๋ยวกูจดให้อ่ะมึง
มีสามพันใช่ไหมอีรูป ต้นต้นไม้กินคนมีแขนเนี่ย
อ่ะเออต้นไม้ใช่มีสามอัน
เออเท่ากับสามพันแล้ว
อ่ะสามพันแล้วอ่ะเขียนแล้วสามพันอ่ะ
เออ เขียนไว้สามพัน
อ่ะ แล้วไงต่อ
แล้วต่อ
แล้วก็มีไอ้สามขีดกับหมุนหมุน
เอาเอาขีดก่อนมันมีขีดเท่าไหร่บ้าง
มีสามมีหกขีดอ่ะ
มีหกขีดก็สามพันหกนะแล้วมีอีหมุนหมุนกี่อัน
เออ สามพันหกแป๊บนึงนะหมุนหมุนมีสี่อัน
ก็เท่ากับสามพันสี่ร้อยหกแล้วอีโค้งๆอ่ะ
สาม พันสี่ร้อยหกอีโค้งโค้งมีสองอัน
คือวงกลม เออ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก
สามพันสี่ร้อย
เออแล้วเอามาใส่นี่
ยี่สิบหกใช่ไหม
เออ
โอเคอ่ะใส่เลย
สามพัน
สี่ร้อยยี่สิบหก
สี่ร้อย ยี่สิบเอ้ยไอ้เหี้ย
ถูกไหม
มาแป๊บหนึ่ง
สาม
สามพัน
สี่
สี่ร้อย
หก
ยี่สิบหก
เออยี่สิบหก สองหก เอ้ย
นี่ไง
ยอดวะไขเลย
ไขในนี้
โอ้ my god เงินโอ้โหกูรวยแล้ว
เอ้ยรวยสมบัติ
เรามาทำหอกอะไรเนี่ยฟิว
นี่ไงพีระมิดอีกอันนึง
เอ้ยได้ไงสามเหลี่ยม
แล้วมันจะประกอบรวมกันยังไงวะเนี่ย
โหเดี๋ยวนะ กูจะเอาเงินขึ้นไปทำไมเยอะแยะประกอบได้ปะ
นี่ประกอบได้แล้ว นี่ไง
อะไรอ่ะ
กุญแจทางออก
แล้วประตูไหนนะเพื่อนสักประตูแล้วกันเนาะ
ตู เออ
ว้า
ไอ้เหี้ยปริศนาต่อ เวลาหมดแล้วเนี่ย
มันเออมันไม่ได้ถ้วยแล้วข้างมันไม่เป็นไร
เออแล้วนี้หมายความว่ายังไง ถ้าไว้นี่
หมุนลงเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ
อืม
เราต้องหาทางออกที่ถูกต้องให้เจอก่อนเว้ยลูกศรเนี่ย เกมข้างล่างอ่ะต้องหาทางออกที่ถูกก่อน
อันนี้ทางเข้ามั้งอันนี้น่าจะทางออก
ใช่ ทางออกแล้วเราต้องหาเส้นทางที่จะไปทางออกให้ได้
งั้นเราก็ไล่จากทางออกมามึงง่ายสุดละ
อืม
และไอ้นี่คืออะไร
ใช่ ก็ต้องดูก่อนไงว่า
อ๋อข้างบนนี่ใช่ไหม
ดูก่อนว่ามันมันผ่านอะไรมาบ้างตอนจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเราค่อยไล่ไป
อ๋ออ๋อเออโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวกูจดให้ละกัน
อ่าถ้างั้นอันสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะเจอต้นตะบองเพชร
เออเออจริงๆก็ mark เลยก็ได้ดีกว่า เออ
เสร็จปุ๊บ
กระบองเพชร
เจอสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม แล้วก็เจอไอ้นั่นน่ะไอ้สำไอ้ที่มันเหมือนสามเหลี่ยมอะไรนั่นน่ะ
เจอรูปเต็นท์
เออเออ
ปุ๊บเราก็มาเจอสิงโตอันสุดท้าย
สิงโต เออ ว้า
นี่โอ้โหโคตรฉลาดนี่เอ้ย
อ่ะกูว่ามึงเอาไปใส่มึงเถอะ กูอ่ะอยู่ข้างล่าง
เออเอาประตูนี้แล้วกัน
เอาเกียร์
เอ้ยคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อ่ะมีแค่สามอันเองมึงหาทางออกก่อนมึง
เอ๊ะ
อ้าว
มันต้อง เล่นยังไงวะ
What the
จุดศูนย์กลางหรือเปล่าไปจุดศูนย์กลางได้เหรอ
จุดศูนย์กลางแล้วไปทางทางออกกันเหรอมึง
เออ ชึบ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 
อ้าวกูหลงทางอ่ะมึงลงข้างล่างไม่ได้อ่ะ
หนึ่งนะกูพยายามหาอยู่ เจอแมลงวัน
เออด้านขวาเจอแมลงวันผึ้งปะเหมือนผึ้งอ่ะ
เออ ใช่ ทำไมกูไม่เห็นมีรูปผึ้งในนี้เลย
แล้วข้างบนอะแถวอื่นมีปะ
ไม่มี
ชิบหายเอ้ย ทำไมอ่ะ อืม
อะไรอะไรกินผึ้งหรือเปล่า นกเหรอ ไม่ใช่คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ๊ะมีหนังสือมีบอกหรือเปล่าอ่านสิ
ไม่ไม่เคยเห็นอ่ะ
เนี่ยหนังสือนี้มีบอกมีบอกอยู่อะเล่มหนึ่งจุดศูนย์สองเนี่ย
อ๋อ
ลองอ่านสิ
มันเป็นรูปตัวอักษรเหรอ มีอะไรบ้างนะ
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันเป็นผึ้ง
ผึ้ง แมง
ผึ้งสะกดว่ายังไง B
บี
E อ๋อ
อืม
ถ้างั้นอันแรกก็จะเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรนะ
อ๋อ
เป็นอีเท้า
บี เจ ที ใช่ปะ
เออเป็นเท้า
เท้างู
เท้างู
แล้วทีก็คือเออมันคือก้อนอะไรสักอย่างอะ มันเป็นก้อนเล็กๆอะได้ปะ
เออ ถูกแล้วถูกแล้ว
ได้แหละอ๋อ
เออ
โอเคเอออ่ะ
เออกุญแจเปิดอันสุดท้ายก็ผ่านละ
กูไม่ใช่หรอกฟิว
ยังไงผ่านแล้ว
เอ้า
เออ
ผ่านแล้วแล้วคือเราเลือกเราเลือกถูกประตูมันก็เสร็จตั้งแต่แรกแล้วอะเด
เออใช่ถ้าเรารู้ถูกประตูก็คือผ่านละ
เราเลือกไม่ถูกเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยบ้าน่ะมันน่าจะบังคับอยู่มั้งว่าให้ไขปริศนาให้หมดไม่งั้นมันคงไม่ให้หนังสือเราหรอก
อ๋อ โอเคอ่ะ